Veera Grand Pattaya พูลวิลล่าหรูเหนือกาลเวลา เมื่อคุณจินตนาการถึงความ Exclusive ที่มากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย กับบ้านหรูมีความสงบ เป็นส่วนตัว บ้านที่สะท้อนถึงรสนิยม และการใช้ชีวิตเหนือระดับ นี่คือ Veera Grand Pattaya โครงการพูลวิลล่าระดับ Ultra-Luxury ที่ผสมผสานความสง่างาม ความเป็นส่วนตัว และวิสัยทัศน์แห่งอนาคตไว้ด้วยกัน ตั้งอยู่บางละมุง ใจกลางพัทยา เพียง สอง กิโลเมตรจากถนนสุขุมวิท สะดวกในการเดินทาง และยังคงไว้ซึ่งความสงบ โครงการมีเพียง แปด ยูนิตเท่านั้น เพื่อมอบความเป็นส่วนตัวแบบ Exclusive อย่างแท้จริงให้แก่ท่าน มีแบบบ้าน สาม สไตล์ให้เลือก เพื่อความลงตัวกับสไตล์ชีวิตของคุณ และมาพร้อมการรังสรรค์พื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง พร้อมกับ Private Lift Type A พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ Type B ขนาด ห้าร้อยแปดสิบ ตารางเมตร สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ Type C ขนาด หกร้อย ตารางเมตร ทุกหลังมาพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว เชื่อมต่อกับพื้นที่รับแขก พื้นที่รับประทานอาหารแบบเปิด Open Plan และออกแบบให้มุมมองภายนอกภายใน เชื่อมโยงกันอย่างลงตัว ในบ้านมีทั้งครัวสไตล์ตะวันตกและครัวไทย บางหลังยังมีบาร์หรือพื้นที่ entertainment เพื่อรองรับไลฟ์สไตล์การพักผ่อนและการต้อนรับแขก ความคุ้มค่ายิ่งขึ้นด้วยระบบ Smart Home ระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานสากล เช่น ซี ซี ที วี Digital Door Lock Irisco และระบบไฟฟ้า สาม เฟส พร้อมที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในทุกหลัง ภายในโครงการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมความเป็นส่วนตัวสูงสุด ให้คุณอุ่นใจในทุกช่วงเวลา ทำเลของ Veera Grand Pattaya คือจุดศูนย์กลางที่เชื่อมโยงทุกการเดินทาง ใกล้สถานศึกษานานาชาติเช่น Regents International School ธาราพัฒนา ใกล้โรงพยาบาลบางกอกฮอสพิทอลพัทยา และแหล่งไลฟ์สไตล์ชั้นนำ ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท และสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดเก้า ล้านบาท เพื่อการเป็นเจ้าของบ้านหรูที่ทรงคุณค่า Veera Grand Pattaya ไม่ใช่แค่บ้าน ไม่ใช่แค่พูลวิลล่าที่คู่ควรกับการลงทุน แต่คือมรดกชิ้นงามที่จะอยู่กับคุณและครอบครัวสู่รุ่นต่อๆไป หากคุณกำลังมองหาบ้านที่บ่งบอกตัวตน ที่สามารถเป็นได้ทั้งพูลวิลล่าเพื่อการลงทุน และการสะท้อนความสำเร็จ เติมเต็มคุณภาพชีวิตอย่างเหนือระดับ โอกาสแบบนี้มีเพียงไม่กี่ยูนิต เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม หรือจองสิทธิ์เข้าชมโครงการ สแกน คิว อาร์ Code ของ ไลน์ Contact บนหน้าจอ หรือโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สอง หก ห้า ห้า แปด Veera Grand Pattaya พูลวิลล่าหรู คู่ควรการลงทุน และเติมเต็มคุณภาพชีวิตอย่างเหนือระดับ ขออนุญาตนำเสนอท้ายคลิปนะครับ โซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่สำหรับกล้องวงจรปิดจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท สแกน คิว อาร์ Code เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม หรือคลิกลิงก์ใน Description เลยครับ